ทีละ900,000ถูกทีละ900,000
อือหือ
จ้ะการอยู่เกาหลีก็นับถูกบ่อยมากจ้ะบ่อยจน
ถูกจำบ่ได้ว่าถือจักงวด
จ้ะ
ถูกจนแบบว่าเรื่องเลขนี้ได้ทุกงวดแน่นอน
จำไม่ได้
แม่นจ้ะ
ได้ตลอด
เลขธูป
อืม
เลขธูปแล้วก็เลขอันรถมอเตอร์ไซค์จ้ะมันสิมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งมันสิออกบ่อย
ครับ
ก็นำตัวนั้นละจ้ะหมดปี
อืม
จ้ะมันก็สิออกวนอยู่นั่นละจ้ะ
ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเปิ้ลนะครับคุณเปิ้ลหรือเจ๊เปิ้ลเนาะนะครับ
เจเปิ้ลเจเปิ้ลเนาะ
ได้ข่าวว่าถูกจนได้ซื้อเลข
ซื้อรถ
เฮ้ยซื้อรถ
ไม่ได้ซื้อเลข
ซื้อเลขจะได้ซื้อรถ
อ่า
มันต้องเล่นคำแน่
อ่า
ผู้อื่นก็ซีเรียสน้ำเฮา
อ่า
อ่ะ
เจอเจเปิ้ลครั้งแรกเนาะ
จ้ะ
มีแนวทางดีๆมาแบ่งปัน
ก็เป็นจังไดครับถูกงวดที่แล้วถูกจักบาทเนาะ
ก็ถือหลายอยู่จ้ะถือก็ได้ซื้อรถคันนั้นละจ้ะ
ซื้อรถคันหนึ่ง
ซื้อสดเลยติ
ซื้อสดจ้ะ
โอ้นะพี่น้องนะครับซื้อสดนะบ่ธรรมดาเด้อ
ธรรมดา อืม
เพราะว่าได้ข่าวว่าเจเปิ้ลเนี่ยเคยไปอยู่เมืองนอกด้วย แล้วก็ถูกเลขบ่อยด้วย
แม่นจ้ะ
ก่อนที่จะกลับมาอยู่ไทย
จ้ะ
โอ้เมื่อก่อนถูกอยู่เกาหลีนี่ถูกบ่อยมากแค่ไหนครับ
ถือจักบาทถือหลายปานใด
ถูกทีละ900,000
อือหือ
จ้ะการอยู่เกาหลีก็นับถูกบ่อยมากจ้ะบ่อยจน
จำบ่ได้ว่าถือจักงวด
จ้ะ
ถูกจนแบบว่าเรื่องเลขนี้ได้ทุกงวดแน่นอน
จำไม่ได้
แม่นจ้ะ
ได้ตลอด
เลขธูป
อืม
เลขธูปแล้วก็เลขอันรถมอเตอร์ไซค์จ้ะมันสิมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งมันสิออกบ่อย
ครับ
ก็นำตัวนั้นละจ้ะหมดปี
อืม
จ้ะมันก็สิออกวนอยู่นั่นละจ้ะ
ครับ
งวดใดซื้อรถนี่ก็รถมอเตอร์ไซค์ละจ้ะ
อืม
งวดบ่หันก็มาวนออกอีก56เนาะจ้ะ
อืม
งวด
แสดงว่าเป็นคนดวงเฮงเนาะครับ
คนดวงดีคนดวงเฮงแล้วงวดนี้เป็นจังไดมีเลขไหนหมานแล้วติ
งวดนี้ก็มักทะเบียนรถคันใหม่นี่ละจ้ะ
มักทะเบียนรถคันใหม่
ถ้าคันใดมาหาปูก็มักออกคันนั้นแม่จ้ะงวดเมื่อหันเพิ่นก็ยังมาออกตัวเก่าอีกอยู่เนาะ
ครับ
56งวดก่อนเนี่ย65บัดนี้คันนี้ก็มักอยู่จ้ะ
เตรียม
มักอยู่เนาะ
จ้ะเลขบ่หลายตัวดอกมักแต่เลขทะเบียนรถนี่แหละจ้ะ
เลขทะเบียนรถคันเดียวที่เราออกคันใหม่
แม่นจ้ะ
เราก็เลยชอบ
แม่นจ้ะ
ตั้งแต่ออกมาเนี่ยได้ฝันถึงรถตัวนี้บ้างไหม
บ่ได้ฝันจ้ะรถตัวนี้บ่ได้ฝัน
บ่ได้ฝัน
แต่ว่าถ้ามาหาปู่อยู่ลานถ้ำนี่รถอันเลขรถมักจะออกจ้ะถ้าคันใดมาก็มักจะออกคันนั้น ก็สิจ้ะ
เคยได้เนาะแต่กี้
จ้ะ
มาจากเกาหลีนี่คือขาบวมแม่นบ่คะ
แม่นจ้ะบ่สบายก็เลยได้กลับมาบ้านเฮา มาบ้านเฮาก็เลยได้มาหาปู่มาบามาบนปู่มาแก้บนก็มาหาปู่อยู่นี่ก็ออกสามโต
ครับ
จ้ะ
นี่นะเนาะ
จ้ะรอบแรก
สามตัวขาก็เศร้าเจ็บไป
ขาเศร้าแล้วจ้ะตอนนี้ก็ขาก็ดีแล้วย่างได้ปกติ ตอนที่มาใหม่ๆมันย่างบ่ได้จ้ะ ขามันบวม
ขาบวมแห้งเลยเนาะ
จ้ะขาบวมใหญ่ได้ย่างลากขาเอา ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วจ้ะ
ครับ ก็ถือว่าเป็นบุญของพี่เขาแล้วก็เป็นโชคของหลาย ๆ คนที่ได้ดูทุก ๆ ช่องนะครับตอนนี้นะครับอ่ะมารอติดตามว่าทีมงานเขียนเรา พร้อมหรือยังลงพิมพ์พร้อมแล้วบอยครับผมโอ้ลงพิมพ์
มีมักเลข629จ้ะ
629
แม่นจ้ะแล้วก็ตัดเอากะกลับหัว6กับ9ตัวเดียวกันแล้วก็อยู่ในทะเบียนรถจ้ะ
ทะเบียนเต็มตัวใดก็เจ๊
629จ้ะ
สามตัวหนึง
แม่นจ้ะแล้วก็
ซื้อง่ายแท้
ซื้อ29 62กลับไปกลับมาเอาจ้ะ
ทะเบียนรถก็บ่หลายตัวบ่พอได้ซื้อยากเนาะ
จ้ะ
กลับ
ซื้องบประหยัด
จากเกาหลีก็ถือสามตัว
629
629เอาพิมพ์ให้หน่อยครับ
สองตัวเหรอครับ
629สองตัวก็จะมี62
ครับ
26 92 29มีส่ำนั้นล่ะจ้ะ
งวดนี้วางแผนไว้แล้วบ่ว่าสิจัดจักบาท
ก็อยากให้มันได้ซ้ำเก่าพุ่นล่ะจ้ะ
ได้ซ้ำเก่า
ให้มันได้เทื่อละ900,000 900,000 ไป
ได้ 900,000สุกงวดสุกงวด
จ้ะ
ว่าเนาะเอาผู้ใดมักตามก็จัดตามนะครับ เพราะว่าคนดวงเฮงนี่กว่าจะหาเจอได้นี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ
อ่ะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
มื้อนี้ก็มาบอกแบ่งปันให้กับ FC นะครับ ที่ติดตาม
จ้ะ
ตัวเลขแนวทางทางช่องทางเพจนะครับ
เพิ่มเติมตัวใดเนี่ยครับเจ๊
ก็มีส่ำนี้ล่ะจ้ะแต่ว่าเราก็กลับเอาก็ได้จ้ะ
ครับ
อ่ะ
เอาหน่อยๆแคนๆเนาะเจ๊เนาะ
แม่น
ก็คือ
29
สองตัวกับไปกลับน้ำเนาะ
62
จ้ะ629
ครับ
92
ตำลงนิดนึงครับมันบังหนะ
62 69
จ้ะ
ครับ
กลับไปกลับมาเอาจ้ะ
มีแค่นี้เนาะเป็นทะเบียนรถมื้อนี้เอารถมาบ่ครับนี่
เอามาจ้ะจอดอยู่พุ่นจ้ะ
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งทะเบียนรถเพิ่นอันนี้อยู่ในนี่
จ้ะ
629เนาะอ่ะจำง่ายๆจำบ่ยากครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทะเบียนรถเนาะ ไปดูทะเบียนรถกันเลยนะครับ
ไปเบิ่งทะเบียนรถครับ
รถ ที่เพิ่น ได้จาก การลงทุนงวดที่แล้วนะครับได้ออกรถป้ายแดงนี่ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งเนาะคันไหนเนาะบ้านนี้เพิ่นบอกว่าจอดอยู่ทางนี้แหละ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งจักหน่อยเนาะทะเบียนรถส่วนตัวเลขนั่นแหละเพิ่นก็บอกว่า เป็นเลขทะเบียนรถคันนี้นะครับที่เพิ่นบอกไปเมื่อสักครู่นะครับจะบอกว่าเป็นทะเบียนรถคันนี้ป้ายแดงน่าจะเป็นป้ายแดงนี่ต้องหาก่อนพี่น้อง คันไหนล่ะ โอ้เพิ่นได้ป้ายขาวมาแล้วนี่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 พี่น้องเห็นแล้วน่าจะเป็นคันนี้นะครับ นี่ ทะเบียนรถนะครับ62 6629พี่น้อง
ใส่ครับ
6629
ใส่
นี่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 คันนี้แหละ
คันนี้บ่
แมน6629นี่ อ่ะพี่น้อง
อ๋อ
แต่เพิ่นแต่66นี่เพิ่นบ่ได้บอกเด้เพราะงั้นเพิ่นเอาแค่3ตัวก็คือ
ครับ ครับ
629แล้วก็ไปตัด6229เนาะ
อืม
อ่ะนี่ครับ
หกหก
เป็นรถของผู้โชคดีนะครับรถของผู้โชคดี
สองเก้า หกหกสองเก้า
คือจนได้ซื้อรถนะครับแต่ งวดนี้เพิ่นก็ มาแบ่งปันบอกว่า มื้อนี้เพิ่นเอารถมาที่
อืม
ลานธรรมแห่งนี้เนาะมาหาองค์ปู่
ครับ
มาหาองค์ปู่ตรงนี้นะครับเพิ่นบอกว่าเพิ่น ก็เลยบอกว่าถ้าเอารถคันไหนมาที่นี่จะถูกหวยทุกทีนะครับพี่น้องก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะถ้ามักถ้าชอบก็ค่อยเอาไปนะครับบ่มักบ่ชอบก็เบิ่งแล้วก็ผ่านๆนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทั้งช่องเฮาก็ ฮู้ว่าหม่องใดเพิ่นดวงดีดวงเฮงมีตัวเลขแนวทางก็นำมาเสนอให้กับพี่น้องเพื่อที่จะเอาไปเป็นแนวทางนะครับในการเสี่ยงโชคนะครับ ครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแชร์ไปให้ กับ เพื่อนเพื่อน FC ทุกคนนะครับ แชร์ไปแชร์ไปนะครับครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น